อย่าทิ้งฉันไป ฉันขาดเธอไม่ได้ ฉันไม่รู้จะขาดเธอได้ยังไง ขออะไรอย่าทิ้งฉันไปเลย
ฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่ ฉันจะไปแล้ว
ได้โปรดเลยอย่าไปนะ ฉันต้องการเธอ อย่าทำแบบนี้กับฉันนะ ขอละ รากินี
ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆนะ
ฉันนึกถึงอดีตของฉันอีกแล้ว ทำไม ทำไม ทำไมต้องมาตามหลอกหลอนฉันด้วย ทำไมมันไม่หายไป ทำไมมันถึงไม่หายไป ฉันเกลียดเธอรากินี ฉันเกลียดเธอ ที่เธอทำแบบนี้กับฉัน ฉันเกลียดเธอ เอ้ย
นิวหยุดนะหยุด หยุดพอได้แล้วนะลูกนะ
ปล่อยนะ
นิวเดี๋ยวก่อนสิลูก นิว นิว สิ่งที่ฉันกลัวมานาน สุดท้ายมันก็เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นกับโรชนีอดีตของนิวตามมาหลอกหลอนเขา ถ้าคนรู้เรื่องอดีตของเขาแล้วก็ทุกอย่างจะต้องจบลงแน่นอนเลย ถ้ามันเกิดเรื่องแบบนั้น เธอจะต้องชดใช้นะโรชนีเธอเท่านั้น เธอนั่นแหละ
เออไอ้ตายเออ โอ้ โอ้ อัญญา อัญญา อัญญาฟังก่อนสิ อัญญาฟังฉันก่อนได้ไหม อัญญาให้ฉันอธิบายหน่อยสิ อัญญาสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนฉันไม่ผิดนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรฉันอัญญาฉันไม่ผิดนะเชื่อฉันสิ
ฉันผิดสินะ
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นฟังก่อนได้ไหม ฉันพยายามจัดงานเดทให้นิวกับโรชนีฉันคุยกับผู้จัดการเอาไว้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นความผิดฉันเนี่ยอัญญา อัญญา ฉันไม่ผิดเชื่อฉันสิ
เชื่อเธออย่างนั้นเหรอ
เธอจะโกรธทำไม งานนี้เราต้องเจอกับเรื่องอะไรอีกเนี่ยฮะ เฮ้ย
โอ้ว้าวไหว้พระตั้งแต่เช้าเลยนะ ดี ดีมากๆฉันจะขอพรพระเจ้าเองขอพระเจ้า ให้ยกเลิกผลกรรมให้กับฉัน
นิวเธอ
ขอละพระเจ้า มากับฉันเถอะนะมานี่
เออนิวนิว
ฉันอยากจะบูชาเธอ ฉันอยากบูชาเธอ ฉันจะบูชาพระแม่อย่างเธอพระแม่ได้เวลาบูชาพระแม่แล้ว อย่าขยับสิพระแม่ได้เวลาบูชาพระแม่อย่าขยับสิ <laughs> นี่อย่าขยับนะพิธีบูชายังไม่จบเลยมันยาวมากหรอนี่นะ ฉันอยากจะทำพิธีดีๆ พระแม่จงเจริญ <laughs> ว้าว โอ้พระแม่ขอคารวะเลยพระแม่ขอคารวะ พระแม่โอ้สวัสดีพระแม่ผมคือผู้บูชา อันนี้พิธียังไม่จบนะ พิธียังไม่จบอย่า ดูนี่สิดูมะพร้าวนี่สิเราจะทำพิธียังไงถ้าไม่มีมะพร้าวเราต้องมีมะพร้าวด้วยเฮ้ย
นิว
สวัสดี
นิวนี่ นิว นิวทำอะไรนะ
แม่ผมกำลังบูชาพระเจ้า นี่คือพิธีคารวะพระเจ้า
นิว นี่ทำอะไรตั้งสติหน่อยสิทำอะไรของนายอะ
นี่ดูสิใครมา <laughs> แฟนของพระแม่มาแล้ว
นิวหยุดเดี๋ยวนี้นะไปพักผ่อนกลับห้องน้ำไปซะไป
นี่นายจะสั่งฉันไม่ได้นะไป
นิว เธอคือภรรยาของนายนะ
อยากให้ฉันช่วยเธอสินะ
นี่ฟังฉันฟังก่อนได้ไหม
คนรักของเธอสิทธาถอยไป
นี่
เออสิ
ฮะ นี่
นิวพอแล้วเลิกไร้สาระได้แล้ว
ฮะ เฮ้ยนายเป็นใคร
หยุดได้แล้ว
แกเป็นใครมาสั่งฉัน
นิว พอได้แล้วนิวขอละเฮ้ย
แกเป็นใคร
พอได้แล้ว
สิทธิ์ กล้าดียังไงเนี่ย พอสักที พอสักทีสิทธัต
เฮ้ย
ฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้ว ฉันไม่รู้ต้องทำยังไง ชีวิตของโรชนีกำลังจะพังต่อหน้าฉัน ฉันช่วยเธอไม่ได้ทั้งที่อยู่ใกล้กัน ทำไมท่านต้องทดสอบผมแบบนี้ด้วยท่าน ทำไมต้องทำแบบนี้ ติทัศน์ มาทำอะไรที่นี่ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมันอะไรกัน อัญญาโทรหาแม่และทุกอย่างวุ่นวายไปหมดเลย จะว่ายังไงได้เล่า นายก็รู้ว่ามันยังไงกัน สถานการณ์แบบนี้ฉันจะใจเย็นได้ยังไงเล่า ฉันจะทำยังไงดี ฉันเหนื่อยแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นโรคไบโพล่าของมัน แล้วมันก็ทำให้โรชนีมีความทุกข์มันเมาทุกคืนมันทำไม่ดีกับโรชนีฉันเห็นมันทุกวันแต่ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันพยายามทำอะไรให้ดีขึ้นแต่ว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันล้มเหลวหมดเลยชีวิตโรชนีแย่ลงทุกวันด้วยฉันทำไม่ไหวแล้วฉันทำอะไรไม่ได้ นี่สิถ้านายวางแผนให้โรชนีกับเนลได้สนิทกันแล้วมันผิดพลาดตรงไหนเล่า นั่นแหละที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันทำผิดตรงไหน ฉันจัดงานมื้อค่ำ พาครอบครัวออกไปกินข้าวข้างนอกอยู่ดีๆฉันก็ได้ว่าฉันลืมเอายาของแม่ไปฉันก็เลยไปที่ร้านยาแล้วป้ามิตุลก็
เออนี่ดื่มก่อนที่เธอจะไปสิ
ผมต้องไปเอายา
นี่ดื่มก่อนมันอร่อยมากเลยนะ
ดื่มกันไปก่อนได้เลยนะเดี๋ยวผมเออจะไปเอายาที่ร้านยาเอง
ไปร้านยาได้ยังไงกัน ร้านยาน่ะมันไม่ขายยาแบบนี้หรอกนะ ฉันไม่รู้ว่ามันจะไปหาได้หรือเปล่า
แล้วเราจะทำยังไงดีแล้ว
เออ ก็กลับไปเอาที่บ้านสิ
ป้ามิตุลบอกว่าให้ฉัน ต้องไปเอายาที่บ้านเท่านั้น หลังจากนั้นเธอให้ฉันดื่มน้ำเย็นๆนั่น เพราะแบบนี้นี่เอง เตรียมพร้อมมันตี้ ได้เวลาสั่งสอนคนและงานนี้
น้ำขึ้นต้องให้รีบตัก บอกโรชนีว่าต้องรีบเซ็นเอกสารพวกนี้ซะให้เร็วที่สุดเลย เข้าใจไหม โอ้ยแย่แล้ว
แม่แล้วเขา
โอ้ย
ผมไปก่อนนะ
ไปสิไป
จะไปไหน ถามว่าจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนเหรอป้ามิตุล
เฮ้ย
จะรีบไปไหนกันเนอะ
นี่มันอะไรน่ะเออนี่
ฮะ
มายุ่งกับเราทำไมเนี่ยเออถอยไปสิเรามีธุระนะนี่หลบไปเลยหลบไปโอ้โอ้ย
อืม อืม นี่นี่อะไรกันเนี่ยนายกวนแม่ฉันทำไมอะฮะจะกวนแม่นายทำไมงั้นเหรองั้นเหรอ นายห่วงแม่นะสินะงั้นก็ดีเลย ให้ฉันบอกแม่นายไหมว่า นายได้ทำอะไรลงไปบ้างฉันทำอะไรอะให้ฉันบอกไหมล่ะฮะฉันทำอะไรเล่าดื่มกับฉันที่ผับมา
นายไป
นายเมา นายไปหลีสาวที่ผับหลังจากนั้นนายดื่มเพิ่มแล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วจะให้บอกไหมว่านายทำอะไรไปบ้างให้บอกหรือเปล่าอะไรนะ
ฮะ
อะไรเออไม่ไม่ไม่แม่อย่าไปฟังเขานะอย่าไปเชื่อนะแม่แม่อย่าไปเชื่อนะ
เออ ฮะ นี่นี่นี่ฟังนะเธอเธอถอยไปเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นฉันเรียกตำรวจมาจับแกแน่โอ้
ตอนป้าทำไม่ดี
โอ้ย
อยากเรียกตำรวจไหมล่ะฮะป้ามิตุล
โอ้ย
ถ้าตำรวจมาที่นี่เดี๋ยวก็จะโดนจับซะเอง ตำรวจต้องทำแบบนั้นแล้วก็จะซ้อมป้าด้วย แล้วป้ากับลูกป้าจะเป็นยังไงเล่าฮะจะบอกให้นะทุกอย่างที่ป้าทำทำไม่ดีมาตลอดมันจะโดน เปิดโปงออกมาทั้งหมดเลยเข้าใจไหมอะฮะเข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วใช่ไหมเข้าใจไหมเออ แต่เราไม่ได้ทำอะไร
ใช่ใช่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะสิทธา
เราไม่ได้ทำอะไรผิด มันตี้
อุ๊ย
เอาของขวัญพวกเขามา
อุ๊ย นี่
เออ
นั่นอะไรเนี่ย
ข่าวเด็ดสำหรับวันนี้รู้ไหมว่าข่าวคืออะไร มีคนวางยาผมกับโรชนีเมื่อคืนนี้และป้าเห็นสินะว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
อืม
เพราะว่ามีคนวางยาเราเราก็เลยเมาขนาดนั้นรู้ไหมว่ามันเป็นไอเดียของใครกันเนี่ยฮะรู้บ้างหรือเปล่า
อืมไม่รู้
ใครกันเนี่ยฮะ
บอกเรามาส
บอกเรามาสิิ
อ๋อ อ๋อ อุ๊ย อุ๊ยเปล่า
นั่นเป็นแบบก๊อปปี้แล้วใช่
ใช่
นี่มีหลักฐานหรือเปล่าฮะมากล่าวหาพวกเราแบบนี้น่ะไหนล่ะหลักฐานเอามาให้ดูสิแน่จริงน่ะ
โอ้เฮ้ย ความผิด ความผิดมันชัดออกมามากแล้วเพราะสีหน้าแบบนี้ คนเราเนี่ยตอนผิดมักจะเรียกร้องหาความถูกต้องแก้ตัวร้อนตัวไปหมด เหมือนตอนนี้แหละ ผมยังไม่บอกป้าเลยว่าป้าทำอะไรลงไปแต่ป้ายอมรับออกมาเองแล้วแต่ก็ดีเลยแบบนี้เนี่ยผมกับบันตี้ไม่ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมให้ยากแล้ว จำเอาไว้ให้ดีนะป้าเนี่ย ไม่ใช่คนที่วางแผนเก่งคนเดียว ในบ้านหลังนี้เพราะว่าผมเจออะไรมามาก หลายคนเนี่ยไม่แย้มกับผม แล้วก็ล้มเหลวหมดเลยแต่ว่าผมก็ไม่เป็นไร ป้า ผมจะไม่เป็นอะไร ผมจะอยู่ที่นี่ และอีกอย่างหนึ่งถ้าป้าพยายาม จะทำอะไรแบบนี้อีก อืม ผมจะจัดการป้า ป้า กับลูกชายของป้า
ถ้าเราอยากจะกู้ความสัมพันธ์นี้เอาไว้ เราจะต้องดูแลนิว เราจะต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีเลย จะให้เขาเจ็บปวดแบบนี้ไม่ได้ เราจะต้องลองให้โอกาสที่สองกับเขา เราต้องพยายาม แม่คะ วันนี้หนูลองพยายาม ทำเมนูของเบงกอลน่ะหนูทำให้เอิร์นิวค่ะ ยังไงลองทานดูหน่อยนะคะ ช่วยทานหน่อย
จันคา สาหาร ทุกคนหายไปไหนหมดนะ ชันคา บันตี้ ทุกคนหายไปไหนกันหมดนะ
นิว ดูสิ ฉันลองทำ อาหารเบงกอลน่ะ ลองกินหน่อยไหม
โอ้มีอะไรล่ะท่าน ฉันจ้างพวกแกมาทำไมกัน ถ้าไม่อยากทำอาหารก็ไปจากที่นี่ซะขอโทษทีครับ พวกโง่
โอ้ไม่นะ สิทธานมาที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย เขาพยายามที่จะทำลายแผนเรามาโดยตลอดเลย เราจะทำให้มันสำเร็จได้ยังไงน่ะ
ก็ใช่นะแม่เราวางแผนไว้อย่างละเอียดเลย เราจะให้คนเซ็นเอกสารได้ยังไงกัน อีกด้านก็มีสิทธิ์แล้วแล้วก็ยายตัวร้ายอย่างโรชนีอีก ไหนจะนางเจ๊คนนั่นที่ขู่เรา ถ้าเราไม่ได้เอกสารเนี่ยมันฆ่าเราแน่เลย
โอ้ไม่นะ
นี่ไงผู้หนึ่งนักเจ๊นั่นมันก็โทรมาพอดีเลยแม่คุยกับเธอหน่อยสิอ่ะแม่แม่แม่คุยเลยแม่
ไม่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 เออนี่แล้วจะให้แม่พูดว่าอะไรล่ะลูกโถเอ้ยส่งมาแบบนี้เนี่ย ฮัลโหล
ไหนบอกว่าขอเวลาสามวันไง งานมันไม่ทันเวลาข้อตกลงเราจบกัน ไม่ต้องหาข้ออ้าง เธอมีเวลา อีกแค่สองวันเท่านั้น
เออคือว่าฉันสัญญานะคะว่าจะจัดการให้เออ
อ๋อ ทำอะไรกันอยู่เหรอ
เออนี่มันไม่ใช่เรื่องของเธอนะฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
มันไม่ใช่เรื่องของป้าผมจะทำอะไรก็เรื่องของผม ผมจะไปไหนมันก็เรื่องของผมผมจะพูดอะไรก็เรื่องของผมตามใจผมอยู่แล้วต้องรู้ด้วยว่าผมเป็นใครผมลูกเขยดีเด่นนะ
เอ๋ย
ผมเนี่ยจะมาจะไปที่ไหนก็ได้ ฟังนะป้าผมมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาให้ทุกคนถ้าป้ามีปัญหาก็บอกผมมาผมจะช่วยแก้ปัญหาให้ บอกมาว่าไม่สบายใจเรื่องอะไรฮะ ฟังนะผมเตือนแล้วนะว่าอย่าเล่นตุกติกกับผมไม่อย่างนั้น ป้าเนี่ย ป้าไม่มีทางได้แก้ตัว ก่อนที่เข้าคุกแน่ มีอะไรก็บอกกับผมมาตามตรง ถ้าไม่บอกผมเนี่ย ทุกคนเดือดร้อนแน่ ไปเลย